ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ผ้ารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี มือนี้ผ้าแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องฟังปลายสุขูสุคนย้ำเป็นย้ำโค้งเป็นโค้งของเสี่ยนิรนามครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือมื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เราก็จะได้รู้กันว่าตัวเลขแนวทางของเสี่ยนิรนาม สิแตกหลังโป๊ะว่าพี่น้องมื้ออื่นเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาหย่อเพิ่นมาย้ำตัวเลขแนวทางให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาไปฟังความฝันของเสี่ยนิรนามเบิ่งพี่น้องว่า หลังจากที่ปล่อยตัวเลขออกไปแล้ว สี่ห้าวันที่ผ่านมา มีฝันเพิ่มเติมบ่พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าฝันดีอยู่เด้ เดี๋ยวเราสิเข้าไปฟังเสี่ยนิรนามเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าเบิ่งว่าความฝันที่ว่าฝันดีๆเนี่ย จะออกมารูปแบบใดและแนวโน้มแนวทาง ของวันพรุ่งนี้ สิออกมารูปแบบใดเฮาเข้าไปฟังเสี่ยนิรนามเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้ำแรงครับพี่น้องไปเราไปฟังเสี่ยนิรนามเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าครับพี่น้องเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีเสี่ย
คร
ค่ะ
นิรนามคัรับพี่น้อง
บครับครับสวัสดีครับ
มืออื่นละเด้อเสียบาทนี่
ครับ
วันนี้วันที่สิบหกครับพี่น้อง
เออเลขออกสิบเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวสิบเจ็ดจังหวัด
เนาะวันนี้
ครับมื้อนี้วันที่สิบหกครับ
นี้ครับพี่น้องเอฟซี
วันที่สิบเจ็ด
อย่าหลงว่าห่วยเลขออกตัวใดนอยาวาได้พี่น้องเพราะท่านได้ออกออกมืออื่น
ครับ ครับ
ออกมืออื่นค่ะ มือนี้พ่อออก
ครับ
นี่ได้ยินว่า
ย่ำโค้งสุดท้ายเลยค่ะ มือนี้
มื้อนี้เสี่ยนิรนามสิมาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
ยำเป็นยำ
คือว่าฝัน
เราย้ำเป็นย้ำ
โค้งเป็นโค้ง
ครับโค้งเป็นโค้งนะครับมื้ออื่นครับ
ย่อใช้มือเดียวนี่เลย
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าอาจารย์นิรนามพารวย
แตกหรือบ่แตก
แตกหรือบ่แตกครับผม
มืออื่นเดี๋ยวก็รู้กัน
ที่ใดมากครับ
แตกแล้ว หัวสิแตก
บ่ต้องเอาไม้มาสวหามพี่น้อง
บอบอบอครับบ่มั่นใจบ่บอกครับผม
โอกาสเดิมพัน
กล้าเดิมพันครับ
แสดงว่า แสดงว่าที่ปล่อยคลิปออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ฝันดีมาตลอดนะวะ
ฝันดีมาตลอดครับฝันดีมาตลอด
อืม
สถิติเก่านี่ ถูกเป็นล้านบ่เสีย
ที่ดีบ่เสีย
แต่ก่อนเนี่ยถือล้านกว่าบาทครับผมถือ
เออ
ถือแก้หวด
ถือล้านกว่าบาทถือเรื่องกันสองสามงวดครับถือมาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆครับแต่ก่อนเนาะ
อืม
ค่ะดวงขึ้นเด้
ครับแต่ก่อนครับ
ก่อนเขาจะพ่อเพิ่นเนาะ
อืม แม่น
เว้าไม่คือไม่เว้าเก่าคือเก่านะครับแต่ก่อนครับผม
ก่อนเขาจะพ่อ
อืม
ครับ
เพิ่นพี่น้อง
เมื่อนี้แอดก็มาขอให้โชคให้ลาภให้ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางให้
เออให้เป็นแนวทางเมื่อนี้วันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดแอดก็ขอฝากไว้นะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภ
แม่น
อืม
เพื่อมีโชคมีชัย
ค่ะ
อาหมาน้ำกัน
เออมันมาน้ำกัน
แต่กี้ก็บ่บ่บ่ค่อยนั่นหรอก
ได้ได้ทุกรางวัลแล้ว เหลือแต่รางวัลที่เท่าไหร่เสีย
เหลือแต่รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
ป๊าด
เหลือแต่รางวัลที่หนึ่งครับผม
โอ้ทุก
สิบ่ซั่น
แสดง
รางวัลนี้ได้มาหมดแล้ว
ได้มาหมด
ได้มารางวัลที่สองได้มารางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า
งวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ไป
ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับ
ห้วย
เหมาคักแล้วอืม
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
กี่ใบครับผม
สิบ่
ลอตเตอรี่ประมาณสองร้อยกว่าใบครับงวดนี้ครับผม
อ้าวเจ้า
ครับ
เมื่อคืน
สิบ่มีลุ้นอยู่บ่พี่น้อง
คือว่าฝันดีแท้ไปเหมาลอตเตอรี่มา
โอ้ฝันดีครับพี่น้องฝันดีครับเมื่อคืนนี้ครับผม
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไอ้ เอาสินะครับนะ
ค่ะ
ผมกับตีบ่เปลี่ยนเนาะ
พิจารณาเอา
เออพิจารณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จักรยานปั่นเอา
ครับ ฝันว่า มีพระธุดงค์ย่างมาสามองค์ครับผม
เออ
อืม
ย่างมาหน้าบ้านครับย่างมา
มาหน้าบ้านเสียเลย
ครับมาหน้าบ้าน ผมก็ได้ใส่บาตรแล้วครับใส่บาตรให้พระธุดงค์สามองค์นะครับ
เออ
ใส่บาตรให้เพิ่นในความฝัน
ในความฝันใน
ฝันเมื่อ
ครับใน
ฝันเมื่อ
ความฝัน
ความฝัน
คืน
ครับ ประมาณตีสองตีสามครับฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ล่าสุด
อ
โอ้ฝัน
สดสดื
ม
ล่าสุดเลยนี่
ร้อนร้อนๆ ครับ แต่ว่าจักสิตีเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องฝันว่าได้ใส่บาตรสามองค์ครับพระสามองค์พระเป็นพระธุดงค์ครับผม
จักองค์ค่ะ พระสามองค์
ครับ
เพิ่นอายุหลายแล้วบ่
อายุก็สิประมาณย่างประมาณหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับหกสิบเจ็ด นี่แหละครับประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละครับ
อืม
ผม
อืม
ประมาณนี้ครับ
ค่ะซื้อซื้อเลขมาแล้วจัง
พระธุดงค์
ครับครับซื้อเลขมาแล้วจังฝันครับ
ฝัน ไปหลายหม่องอยู่เด้เนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ได้มาแล้ว
แม่นเพิ่นก็ดึงมาหลาย
ลอตเตอรี่ก็ได้มาแล้วครับผม
หวยบ่แม่นเราสิถือรางวัลที่หนึ่ง
โต
มื้อนี้ก็เลยมีความหวัง
อีหลีติ
จังว่า
ว่า วันที่สิบเจ็ดก็เลยมีความหวังว่า เอาเลขมาฝาก พอฝากพี่น้องนี่ละฝาก
อืม
พี่น้องป้องปายเฮานี่ละเพื่อ
หามีโชคมีชัยไปนำกัน
เออใครมีโชคมีชัยไปนำกันเนาะครับเนาะ
เสียจัดมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ฮะ
ครับ
เอาง่ายๆว่าหาเสียถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
พี่น้องก็สิมีโชคมีชัยไปนำกัน
แม่นครับแม่น
แต่รางวัลที่หนึ่งนี่เสียไปกินแล้วล่ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งนี่
<laughs> เหมามาแล้วติ
เหมาแล้วครับ ผม
สองร้อยกว่าใบเนาะ
สองร้อยก็ไป
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดใบมั้งครับที่นำนับ
โอ
เอาง่ายๆว่ามีลุ้นทุกรางวัล
้
ครับมีรุ่นทุกรางวัล
ซื้อซื้อตัวใดมาเกียกระจดใส่กระดาษไว้
ครับผมซื้อซื้อตัวใดมากกับมาเมืองน้ำกันนะครับในกระดาษนี่นะครับ ผม
อ
อ
นี่ในกระ
ื
ืม
ดาษที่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 จดไว้เนี่ยครับ
ม
ผม
จดมาพร้อมบ่ค่ะมื้อนี้
จดมาพร้อมครับมาบอกพี่บอกน้องเขานี่แหละครับ
สถิติเก่ายังใช้ได้อยู่เลยพี่น้องอันที่หลายๆล้านนี่เนาะ
อืมค่ะได้ยกให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ครับ
เห็นเพิ่น
นี่ครับเลขเลขที่ ได้มากครับ
ตัวเลขแนวทางของเสียนิรนามงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
แม่นเบิดบ่ค่ะซื้อมานี่
แม่นเมื่อที่ที่ซื้อ งวดนี้ครับงวดเมื่อที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ต่องวดมาเลยใช่ไหมเสี่ย
ครับตั้งแต่ต่องวดมาเลยครับผม
เสียจัดไว้หมดแล้ว
มีตัวใดในแอดมีห้าเก้าศูนย์
ครับผม ครับ
หนึ่งเก้าสาม
ครับ
สี่สองเก้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดอะ
ศูนย์หกเจ็ด แปดสามเจ็ดสาม
ครับ
พี่น้อง
คือจัดมาชุดนี้ล่ะ
ครับ
ไปเหมามาแล้ว
พี่น้องก็ใส่จักรยานปั่นเอา
ได้ฝันแม่นบ่ค่ะเมื่อคืน
ในฝันครับในฝันครับ
อื
อืม
ม
นี่ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับย่ำโค้งสุดท้ายครับ ผม
มือสุดท้าย
อืม
มื้อสุดท้ายครับมื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ
แล้วก็ เป็นเลขที่เสียซื้อเอง
เป็นเลขที่ผมซื้อเองครับ
หยอเป็นหยอ
ป๊าด
ครับ
โค้งเป็นโค้ง
ครับ
จัดหลายบาท <laughs>
บ่
มากกะจังตามเนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็บ่น้อยใบแล้วเนาะ
เออโอ้ยเราซื้อเที่ยซื้อเบิดหลายปานใดค่ะเอาฝากไปเงินเนี่ย
ก็เป็นเงินกะ แต่ละ
แต่ละงวดนี่
กับ่หลายดอกครับงวดละ สามสี่หมื่นครับผม สองสามหมื่นแม่งสิครับ
โอ้
น้อยแล้วบ่นี่
หน่อยแล้วครับผม
สามเป็นเท่านี่ใส่ได้เป็นเดือนได้ไหมเนาะ
คันซื้อหลายสุดเด้
จะซื้อหลายสุดของวันละสามสี่แสนครับ
ป๊
อันตู
หลายสุด เพราะว่าเลขมันเข่าเด้ครับเลข
าดเรา
เออ
มันเข่าเขาก็มีทุนซื้อแม่นมาแล้วครับ
อื มเราย้านปวดแขน
แม่น
เออเพราะเลขมันเข่า
เพิ่นสิจับ
เลยมันเข้าเฮาก็มีทุนซื้อคือเพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ว่าล่ะพี่น้อง
ครับ ถ้าเลขว่าเข่าก็บ่มีทุนซื้อกันแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
แต่กี้ แต่กี้นี่คือสามสี่แสน
ครับ
งวดหนึ่ง
ครับ
ถือแค่บาทค่ะบัดนี้ถือแค่
ถ้าถือก็ถืออยู่ล้านกว่าบาทครับผม ถ้าถือ
โอ้แต่ก็พ่อเพิ่นถือเป็นล้านเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ครับผม
แม่นๆ
ครับก็ถือ
อืม
ก็ถือแน่ก็รุดแน่ก็ได้ได้ไปไปมามา
สมเงินเพิ่นซื้อ
เอา
ครับ
อืม
ง่ายๆว่า
เซียนขนาดเลย
ใจยังได้
ครับโอ้ใจยังได้เด้อครับของมื้อนี้เด้อ
ใจใหญ่
แม่น
ใจใหญ่ครับผม
ก็สำหรับคนทุนหน่อยน้ำแน่คนทุนหลายน้ำแน่ก็ไปพิจารณาเอาตัวเลขแนวทางของเพิ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เนาะ
พรุ่งนี้จะไปรดน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์บ่เสีย
พรุ่งเออพรุ่งนี้จะไปอาบน้ำมนต์ไปนำกันก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องครับมื้ออื่น
อ่า
อืม
อยู่
ได้ยินข่าวว่าปีใหม่มันมานี่บ่ทันได้ไปอาบน้ำมนต์
ครับ
ยัง
บ่ทันได้ขอโชคขอชัย
ครับมื้ออื่นก็สิไปสะเดาะเคราะห์ครับผม
อัน
วันนี้
พระท่วงท่วงว่าจังได
ครับ
มาทวงว่าไงครับ
ก่อนค่ะ
ช่วงดีอยู่ครับ
อ่า
ช่วงนั้น
ช่วงดีกับบ่ดีครับ
อืมหนาซีดไปหลายมือพี่น้อง
ครับ
คิดไปหลายแล้ว
อัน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 ช่วงอันช่วงดีกับเพิ่นกับเพิ่นก็บอกว่ารู้แล้วก็ต้องไปแก้เนาะครับเนาะ
เออ
อืม
อันช่วงบ่ดีคือว่าสตาขาดว่าซั่นครับผม
<laughs> เอาง่ายๆว่าเสี่ยนิรนามนี่ขับรถพี่น้องเ
อา
เด้
ครับ
พิ่นก็เลยคิดหลาย
ครับ
เป็นปกติแหละของของคนใส่รถใส่ลาพี่น้อง
ครับ
เลยสิไปอาบน้ำมนต์
คนเฮา
ครับไปอาบน้ำมนต์มื้ออื่นหลวงพ่อเพิ่นว่าเออมาอาบน้ำมนต์ครับ
มื้ออื่น อืมทักมาเอาก็แก้เนาะเป็นความเชื่อแม่น
มันเป็นความเชื่อ ความความเชื่อของแต่ละบุคคล
ครับ ครับหมู่นี้
ผู้เชื่อ
แต่ว่า
ของของของนี่
ก็จั่งไป
เพิ่นท้วงว่ามีโชคบ่ค่ะ
บ่เชื่อ โอ้ท่วงเด้อครับท่วงตั่ว
โชคมา
ครับโชคมาครับ
โอ
นับจากปีใหม่ไปนี่พู้นแหละครับ
้ นับจากปีใหม่นี่เบิดปี
สองสามปีนี่เพิ่นว่าดวงนี่เงินนี่สิไหลเข้ามาเละๆๆๆๆว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ
อื
หลวงพ่อเพิ่นบ
อ้
ม
อกว่า ผมก็เลยถามเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดหลวงพ่อมันเป็นแบบไปทางหน้ารึเป็นแบบไปทางหลังว่าซั่นเดะเบิ่งดวงชะตาให้ผมแหน่โอ๊ยบ่เป็นหยังว่าซั่นมีแต่สิรวยไปหน้าว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นว่า
อืม อืม
เออมีแต่โชคแต่ลาภตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นก็เบิ่งลายมือให้พร้อมเนาะครับเนาะ
อืม อืม อืม
โอ้โชคเรากำลังเข้า
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
แม่นๆสอบกำลัง
ดวงกำลังเข้าเว้าง่ายๆ
ลายมือให้ ครับ
จะปีใหม่มานี่เนาะ
แต่ปีใหม่มา
โอ้ฝันว่าใส่บาตรพระนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะค่ะ
แม่น
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้ฝันใส่บาตรพระเด้
นะครับ
สุดยอดแล้วค่ะคิดว่ามั่นใจบ่ค่ะงวดนี้ว่าเลขสิเข้า
ครับ โอ้ยผมว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แหละครับ
จูงงัวมาไปท่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้ครับผมคิดว่า
อืม
อืม
มั่นใจคักครับ
แต่ว่า
บ่เคยฝันบ่เคยฝันย้ำบ่ครับอันนี้จักเที่ย
มั่นใจแรง ครับบ่เคยบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยครับ
อืม
เคยถือสูงสุดนี่หลายปานใดบ่ค่ะ
ถือสูงสุดเนาะครับเนาะประมาณล้านสี่ล้านห้าแหละครับ
อื
เออ
เว้าใหม่คือใหม่เว้าเก่าคือเก่า
ม
อืม
แต่ว่าซื้อเลขเขาก็บ่ธรรมดาเด้ผู้ลางคนสิว่าคือสิถูกหลายแท้
ก็เก่า
บ่บ่มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง
แต่ว่า
เราซื้อเบิดสามแสน
มัน แม่นขึ้นเบิ่งเงินเพิ่นซื้อนำพี่น้อง
เบิ่งเงินเพิ่นซื้อ
บ่แม่นว่าซื้อ
บ่
เจ้าเล่นคักเนาะอ้ายเนาะ
แต่เออแต่กี้เล่นแล้วมันเข้าเนาะครับเนาะ
เสีย
เสียมันเข้าสมมุติว่าเราซื้อสามงวดมันก็เข้างวดหนึ่ง
อืม
อ่า
จ้ะ
อืม
ผมขอสอบถามหนะครับเสียไอ้ที่ว่าเสียเสียฝันต่องวดที่ว่ารถสกลอะไรเนี่ยเสียได้ลงหรือเปล่าครับนี่
อืม
โอ้บ่ได้ลงให้เด้อแอด
เอา
แอดบ่ได้ลงให้
โอ
โอ้ อันอิหยังก็
แอดแอด้บ่ได้ลงให้ครับมึงมึงในช่องเด้อมึงในช่องที่ว่าที่ว่าฝากไว้เป็นแนวทางเนี่ยครับคือ
สองสามศูนย์บ่ บ่เอาเอาเอาให้มันหมดเลยเสียเงิน
เอาเอาให้หมดนะเสียเอาทีเดียวเลย
โอ้เอาเอาอยู่บ่เอาฝันฝันมื้อแรก
สอง สายสองสาม
เออ
เนาะฝันต่อ
ศูนย์
ครับ
งวดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ไม่นี่ครับ
เอาเอาเอาแอดสิเขียน
หาไปสิออก
ฝันเออ
ให้นะครับ
วงกลมให้ด้วยนะเสีย
ครับครับอันนี้คือฝันต่องวดเนาะครับเนาะ
อ่า
อืม
เอาแบบชัดเจนเลยครับผม
ฮะ เอาทางพี่ไหมครับทางพี่ไหมทางพี่ทางพี่เออบ่ทางนี้แหละครับทางนี้เออ
บ่บ่ผมเขียนทางนี้ครับ
เพิ่นเขียนเอียง
เออเขียนเอียง
โอ้
อิหยังสองสามศูนย์บ่
ครับสองสามศูนย์
ครับอิหยังศูนย์สี่บ่
สี่ศูนย์ครับผม
จ้า
วงกลมของน้องเลยพี่น้อง
ค่ะสิบ่ได้ตกหล่นเนาะคะเนาะ
วงกลมด้วยนะครับเสี่ยตัวเน้นนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี งบน้อยก็เลือกเอา
อันอันไอไอที่วงผมไว้นี่คือฝันตองวัด <coughs> ครับผม
อืม
ครับ
ฝันตรงวัดกับนี่
นี่นี่ฝันฝันตองวัดครับ
สองสามศูนย์สี่ศูนย์ครับพี่น้อง
ครับ ครับฝันตองวัด
อืม
อันนี้ฝันมาขึ้นนี่นะครับเออนี่นี่
จับจับนิ่งๆเสียเป็นแคปหน้าจอ
ฝันมาขึ้น <coughs> ครับผม
ฝันเห็นพระสาม
จับนิ่งๆครับ
ถ้าเน้นนี่เน้นตัวไหนครับเสี่ย
เน้นเลยป่ะครับ
อ่า ตัวเน้นของเสี่ยเลยที่เน้นเป็นพิเศษ
เอาเน้นๆเลยป่ะ
จัดหนัก
อ่าใช่ครับผม
<coughs> มีอยู่สามหางครับผม
เสี่ยวงกลมเลยครับผม
วงกลมเลยค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมอยู่วงกันที่เน้นๆนะครับเนาะ
อ่า ครับผม
ค่ะวงกลมเลยที่เพิ่นจัดหนักกูโม
สำหรับ เอฟ ซี ที่ทุนน้อยนะฮะ ครับผม
สำหรับทุนหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นวงเป็นวงให้
คือว่าไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง
อืม
ตัวเน้นตัวหนาครับพี่น้อง
รัฐบาลได้
เอฟ ซี ทุกท่านเน้นไปที่สี่สอง หนึ่งเจ็ด แปดสามเจ็ดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเน้นตัวเน้นตัวหนักเพิ่นเนาะ
อืม
จะมีโชคมีชัยกันสุขุสุขคนครับ
สองสามศูนย์
ไอไอสองสามศูนย์นี่กับสี่ศูนย์ก็ฝันตองวัดนะครับเนาะฝันที่แรกๆเลยครับพอ
อื ม
อืม
เลขออกแล้วก็ฝันนะครับ
กลับไป
ครับ
ตัวนี้
พิจารณาเอาครับพี่น้อง
ครับผม
คือในสี่เหลี่ยมในวงกลมนี่คือตัวเน้นใช่ไหมเสี่ย
ครับ
ที่เสี่ยเน้นเป็นพิเศษ
แมนครับแมน
โอ
ทั้งหมดทั้
แมนเ
้
ง
พื่อ
ครับผม
มวล
ฝากไว้มืออื่นเป็นมือวันที่สิบเจ็ดนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ฝากเอฟ แอดฝากไว้ให้ที่นี่นี่ที่วงกลมครับผม
ขอบคุณขอบคุณเสี่ยนิรนามครับสวัสดีมากคร
ครับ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 สัวัสดีครับผม
บ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเสี่ยนิรนามย้ำเป็นย้ำโค้งเป็นโค้งครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบเจ็ดก็คือมื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขเน้นหนักไปทั้งตัวไหนที่แอดไปสี่สองเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสามแปด ส่วนฝันตองวัดครับพี่น้องสองสามศูนย์สี่ศูนย์กลับไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เสี่ยนิรนามเป็นแนวทางทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกรูปทุกนามให้ไม่โชคไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะฝากไว้น้ำเนี่ยครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้ำเนี่ยด้วยครับ มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับถึงเวลาอันสมควรกับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สิลาลงไว้สำนีสักก่อนสวัสดีมากครับพี่น้องครับมิโชคไม่ใช่กันครับ